ไปแล้วไปแล้โหโอ้โไม่โดนอะไรเลยครับไอ้ต๋องมึงอะไรไอ้ต๋องสกิลไม่โดนสักอย่างเลยไอ้ต๋องอืออือล้มแล้วล้มแล้วล้มวิวล้มอื้อตายคู่ตายคู่อ่ะไอ้ไม่ตายวะอุ้ยเชือกพลากรอยโอเค เออโดยใจแค้นจดจำไว,ว้ใม่ใจเจ้ากรรมตอกเลยย้ำให้จำฝังใจใสโอ่งหินฝัง เหมือนเหมือนในเอ็มวีปกเลยว่ะมีคนแ้เหมือนในเอ็มวีปกเลยยังไงพี่เหมือนในเอ็มวีเหละแตลกไม่นะก็เป็นของไม่อาจารย์บอกที่ผัวผมหุ่นใหญ่มากเลย ไปด่าเก็บไมมโชคเอี้ยโชคเป็นพี่พี่มียองถูกแต่ผมโดนต้องขาผมโดนทุกขาตายเชี้ยตายก่อนนีสุดหนัวเลยเราจะไม่นัวไปนะ แต่มีคนสคนกำลังแย่งอโดนเลยโดนแล้วโดนแล้วมาถกโดนแกงแล้วไอ้ส huh. hmm, uh, uh ู huh. like, uh ้จ huh, ร uh ิงนะใช่ไหมรอบนี้ใ่พีใจพีเฮ้ยมีใครเอา้างมาไหมไอ้มาถกโดนหนึ่งจ่าอหนึ่งมืดมาโดนดุโดนดู อันถึงนะอย่างน้อยคนชนะมีสิทธิ์ก่อนด้วยคนชนะมีสิทธิ์